สวัสดีครับ วันนี้จะสอนการนำข้อสอบเข้าเป็นแบบทดสอบออนไลน์แบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องก๊อปทีละข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีข้อสอบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับประมาณ 10 ข้อนะครับ เดี๋ยวเอาสัก 5 ข้อแล้วกัน 10 ข้อเยอะไปนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปข้อสอบไปเลยนะครับ Ctrl C นะครับก๊อปมา ทีนี้เสร็จแล้วให้เรามาที่ Google Drive นะครับ แล้วก็สร้าง Google Doc ขึ้นมาหรือว่า Google เอกสารนะครับ เป็นเอกสารว่างเปล่านะครับ สร้างขึ้นมา แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลย วางแบบไม่มีจัดรูปแบบ โอเค ทีนี้พอวางลงไปแล้วนะครับ ให้พวกเรานะครับทำหัวข้อหรือ choice แต่ละ choice เนี่ยให้เป็นหัวข้อย่อยนะครับ โดยทำแบบนี้ครอบแล้วก็ทำเป็นหัวข้อย่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกข้อนะครับ แล้วก็ในการทำนะครับ เตรียมข้อมูลให้มีคำถามแล้วก็ choice 1 2 3 4 แบบนี้ เสร็จแล้วก็ enter วรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ข้อต่อไปแล้วก็ choice 1 2 3 ก็วรรคครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างนะครับอันนี้ผมทำไปสัก 5 ข้อนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ ค้นหาส่วนเสริมที่ชื่อว่า Doc Builder นะครับ ตรงนี้นะ โอเค กดเข้าไป ติดตั้งต่อไป เลือกบัญชีติดตั้ง รายละเอียดกดอนุญาต ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว กดปิดออกไปเลยนะครับเอาต่อมาการใช้งานก็ไปที่ส่วนเสริมแล้วก็ Form Builder นะครับ Start ซึ่งต่อ1 User นะครับจะนำเข้าได้ 50 การนำเข้าหรือ 50 ข้อนั่นเองนะครับทีนี้ฟังก์ชันที่มีให้เลือกก็คือ 1 Full Document ก็คือการนำเข้าโดยแบบนำมาทั้งหมดทั้งไฟล์ที่มีนะครับ เอาเข้ามาทั้งหมดเลย แบบที่ 2 ก็คือแบบ select select ก็คือการที่เราเลือกเป็นข้ออย่างเช่นแบบนี้เลือกแบบนี้ แล้วก็กด get เข้ามาก็จะได้มาข้อเดียวนะครับ ดังนั้นผมจะโชว์เป็นแบบ full แล้วกัน ให้มันเสร็จเลยนะครับ กด full แล้วนะครับ ทีนี้ก็กด get นะครับ จะได้คำถามเข้ามา 1 2 3 4 5 5 คำถามนะครับ ทีนี้ 5 คำถามนี้ที่ได้มาเนี่ยจะสร้างไปที่ฟอร์มไหน ถ้ามีฟอร์มอยู่แล้วให้กด choose แล้วก็เลือกฟอร์ม แต่ผมจะสร้างใหม่นะครับ กด create form แล้วก็ตั้งชื่อว่า new form ชื่อนี้แหละ หรือเปลี่ยนก็ได้นะครับ กดถูก สร้างฟอร์มเสร็จแล้ว ทีนี้ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า overwrite form content ก็คือเขียนทับฟอร์มที่เราทำขึ้นมาเลยไหม สมมุติว่าเรามีคำถามอยู่แล้วในฟอร์มนี้ แล้วเราจะนำเข้าอีก 5 อันเนี่ย เราเขียนทับไปเลย เขียนใหม่ไปเลยนะครับ ถ้าไม่เขียนใหม่มันก็จะต่อด้านล่างไปเลยนะครับ ต่อมา shuffle question ก็คือสับเปลี่ยนคำถามไหมที่เรามีอยู่ 5 คำถามเนี่ยนะครับ ทีนี้ต่อมาคือ make option add ก็คือคำถามนี่ให้เป็น multiple choice ใช่ไหมนะครับ สุดท้าย make select question ก็คือคำถามที่เราเลือกเนี่ยทำเป็นแบบต้องตอบไหม ต้องตอบคือบังคับตอบนะครับ อันนี้ก็บังคับตอบเลยนะครับ ต่อไปก็กด import นะครับ ถ้ามีคำถามเยอะก็ขั้นตอนนี้ก็จะนานหน่อยนะครับ อย่างที่บอกว่า 1 อีเมลสามารถนำเข้าได้ประมาณ 50 นะครับ 50 คำถามนะครับนำเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เปิดไฟล์ที่เป็นคำถามดูนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ Google Form นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นชื่อแบบทดสอบเรานะครับ แล้วก็คำถามเห็นสังเกตไหมครับว่าจะมีดอกจันบังคับตอบอยู่นะครับ ก็คือจำเป็นต้องตอบนี่แหละนะครับทีนี้พอได้คำถามเรียงลงมาแล้ว 5 ข้อเนาะ ทีนี้เราจะมากำหนดให้มันเป็นรูปแบบแบบทดสอบกัน ก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ต่อมาไปที่แบบทดสอบทำเป็นแบบทดสอบนะครับ คือการทำแบบทดสอบถ้าเด็กนะครับมีเทคนิคก็คือการที่กรอกข้อมูลไปมั่วๆก่อน ตอนแรกก็เอาชื่อคนอื่นมากรอกก่อน แล้วก็เพื่อดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วค่อยเอาชื่อตัวเองกรอกเข้าไปทำจริงๆ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ดังนั้นการที่เราปิดคำตอบที่ผิด ปิดคำตอบที่ถูกต้อง หรือค่าคะแนนเอาไว้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดี เราค่อยมาแจ้งเด็กอีกทีก็ได้นะครับ การนำเสนอทีนี้ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการสับเปลี่ยนลำดับคำถามได้อยู่ตรงนี้เห็นไหมไม่ต้องทำตอนแรกก็ได้ มาทำตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่น ก็คือส่งมาแล้วจะมีลิงก์ให้ส่งคำตอบเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกทีนี้พอทำเป็นคำถามเสร็จแล้วจะมีตรงนี้ครับเฉลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เป็นคะแนนเมื่อตอบถูก กด1นะครับ แล้วก็คลิกข้อที่ถูกต้องเป็นการเฉลยเรียบร้อยแล้ว ข้อ 2 กดเข้ามากดเฉลย เพิ่มคะแนนแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3. กดเฉลย เพิ่มคะแนนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง 4. เฉลย เพิ่มคะแนนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง 5. กดเฉลย เพิ่มคะแนนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เรียบร้อยแล้วมี 5 คะแนนคือ 5 คำถามนะครับ ต่อมาทีนี้เราจะเพิ่มส่วนอื่นๆก็คือชื่อนะครับ ชื่อเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ คำถามก็ตรงนี้จะใส่เป็นชื่อ สกุล นะครับ ค่อยมาเพิ่มเองก็ได้ กดจำเป็นต้องตอบ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นๆ ถูกไหมครับ ถ้าใส่ชื่อ อันนี้ก็ชั้น ก็ก๊อปมานะครับ ตรงนี้คือการคัดลอกเลขที่ นะครับ เสร็จแล้วผมจะแบ่งส่วนนะครับ ก็คือ พอเด็กเข้ามาหน้าแบบทดสอบแล้วจะมี ส่วนแรกก็คือใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อน ค่อยมาทำคำถามในส่วนที่2นะครับ ตรงนี้ส่วนที่ 2 ให้นักเรียนตอบ คำถามต่อ ไปนี้นะครับ ลองดูตัวอย่างก็ได้นะครับ ดูตรงนี้นะ แสดงตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ จะมีส่วน ใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อนค่อยกดทำคำถามในส่วนต่อไปนะครับ นี่คือตัวอย่างสมมุติว่า แบบทดสอบเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งให้เด็กด้วยการส่งกดส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็นลิงก์ กดคัดลอก นะครับ หรือตัดให้สั้นลงก็จากยาวๆก็จะสั้นลงนะครับ แล้วก็กดคัดลอก แล้วค่อยส่งให้เด็กนะครับ ในการทำแบบทดสอบ นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการนำเข้าแล้วก็การทำแบบทดสอบนะครับ โดยใช้ Doc Builder นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ สวัสดีครับ